สวัสดีค่ะ สวัสดีคน สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะวันนี้ก็พบกับช่องสาวโบสายลุยนะคะ น้องม้าขาวมาช่วยล้างรถค่ะ ไปดูนะคะ ว่าน้องจะช่วยทำอะไร <laughs> นางพร้อมมากเลย <laughs> จูไฟ จู ตอนนี้ก็ล้างรถเสียนิกนะคะ รถเสียนกเสร็จแล้วค่ะ ไม่ถอดนาฬิกา ไม่ถอดนาฬิกา ทำไมมันไม่ถอดนาฬิกา กันน้ำก็ไม่เสียงนะ กันน้ำก็ไม่เสียงนะ ขนาดของไอ้นุ่นอ่ะ กันน้ำมันยังอันนี้เลย ที่ล้างบ้านพี่อ่ะ
อันนั้นประกันน้ำสามสิบนาทีล้างล้างสี่รอบไปกี่โมง
<laughs> ไม่เสียงนะ ไม่น่าเสียงนะพี่ว่า นั่งนี่ เออ ไปดูน้องมาขาวล้าง น้องมาขาวว่าน้องนนท์ล้างรถนะคะ ไม่ถอดนาฬิกา ไม่เป็นไรหน้าปัดมันลายดิ ตู้แอร์นะคะ ตู้แอร์ ไปยาว ห้ามกลัวเลอะ โอ้โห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 จะแกล้งหมอ แกล้งหมอ ไม่ต้องปิดพ่อ พ่อ ไม่ต้องปิดโน่ แน่ พ่อ ไม่ต้องปิด ไม่ต้องปิด ถูถูเช็ดเช็ด อ้าว มีหมวกกันน็อกพร้อม กันหนาวนะ หมวกกันน็อกกันหนาว ใส่เสื้อสาวนุ่นน้ำซิ่งด้วยค่ะ จ้า โอ้ โอ้โอ้โอ้ ดูนะหนาวแล้ว ฮะ ไม่ต้องพูดเยอะเยอะ เปียกไม่กลัวกลัวไม่เปียกนะคะ เราไปรับทรัพย์ก่อน รับทรัพย์ก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บนึงแม่ เช็ดเช็ดออกเดี๋ยวเขาอันนี้พ่นน้ำ ใส่ <laughs> อ้าวเน็ตเป็นอะไร ฮะ นนท์ ล้างจะล้างรถ ดูน้องนนท์ล้างรถนะ <laughs> เปียกครับพี่น้อง คนดูก็จะเปียกเหมือนกันนะ ถูถูหาหวยงวดหน้า จมเงือบระหนุ่มเกือบเหยียบหัวกู เน็ตมันเป็นอะไรมันหมุนหมุนหมุน มาแล้วนะคะผู้สนับสนุนโดยสนับสนุนโดย บ้าง สนับสนุนโดยยกโปลง สนับสนุนโดยหนึ่งสองลื้อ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 โอ้ตัวใหญ่มากตัวใหญ่นะ ไอ้สาเกิน
เอาไปเอาน้ำแข็งเอาไปแช่นะ เอาให้ตังไปสองร้อยต้นไป
หนาวหนาวนะหนาว หนาวแล้วเริ่มหนาวแล้วพี่น้อง หนาวหนาวพี่น้องหนาวหนาวหนาววะมาป้างหนาวไหม เจ๊เจ๊เจ๊เต้นหน่อย คนใจรถแห่ ไหนนน นู่นนน เห็นนนไหม นู่นนนอยู่นู่นไง นู่นนน
นั่งลง
หาอะไร แป๊บแป๊บ พี่ชาติโยนแฟบให้ลุงลุงชาติโอ้ลุงซ่า เอาไม่ไม่แกให้ อ่ะลุกขึ้น อ่า ตอก <laughs> หนาวยันไข่ อะไรนนอันนั้นแม่นะขึ้นหัว เอาเร็ว คนใจรถแห่ ทั้งลมทั้งเย็นพี่น้องโอ้ยหนาว รถใหญ่ค่ะจ้ารถใหญ่ รถใหญ่ จ้ารถใหญ่ ไหน น้ำใหญ่ จ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ ว้าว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  ท่านผู้ชมไม่อยากเปียกนะ ล้างไว้ตู้แอร์
เอาบ้านหนาว มันนอกไปหนาว
โอ้โหดล่มโว้ยจะไม่ล่มคักดีๆล่ม <laughs> โอ้พี่ลึกล่มโอ้ย โอ้ ล่มโพด โอ้ โอ้ <laughs> โอ้ยล่มจนยืนไม่อยู่แม่ โอ้ล่มพี่ลึกก็คือ แล้วเราไปเปิดเพลง แล้วเราไปเปิดเพลงขึ้นข้างบน อ้อ แล้วขึ้นขึ้นขึ้น โอ้ย กองไฟก็สิเบิดแล้วล่ะ ไป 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 ได้ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปใหม่นะคะนะคลิปใหม่ นะคะเราเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปใหม่คลิปหน้าคลิปเดียวกัน นะคะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน